สวัสดีค่ะ ดีใจด้วยค่ะ พี่โน่ดีใจด้วยค่ะ เป็นไงคะความรู้สึกวันนี้เขารางวัลคว้ารางวัลยกครัวกันเลย มีพี่บี้ด้วยรางวัลหนึ่งอ่ะ
ใช่ครับ
ครับ
ก่อนรู้สึกไงบ้างคะ
ก็ ต้องบอกว่าดีใจด้วยกับทุกคนนะฮะที่ได้รางวัลในวันนี้นะครับ ก็เชื่อว่าเออคือจริงๆ อยากจะบอกว่าผมชอบคำพูดพี่โจอี้มากนะที่เขาบอกว่าเพราะพวกคุณที่ถือป้ายไฟก็เลยทำให้พวกเราอยากสร้างผลงานที่ดีให้พวกคุณเนี่ยนะครับ ก็ชอบมากๆ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนที่คอยสนับสนุนผลงานของพวกเราเดอะสตาร์แล้วก็ศิลปินทุกคนด้วยครับผม
ค่ะ อันนี้ Boys of the Year เป็นไงบ้างคะ
ขอบคุณนะฮะคือ ขอบคุณจริงๆที่ที่อยู่เคียงข้างพวกเรานะฮะอย่างที่บอกว่าทุกคนเป็นกำลังใจที่ทำให้เรายังต้องคือมันเรียกได้ว่ามันเป็นแรงที่เราต้องทำงานต่อไป เพื่ออยากเห็นทุกคนยิ้มอยากให้ทุกคนมีความสุขกับสิ่งที่เราทำครับ สัญญาว่าจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับ จะทำสิ่งที่เราทำให้ดีที่สุดให้ทุกคนได้มีความสุขกันครับ
อันนี้โฮกโฮกโฮก
ร้องไห้โฮครับผมดีใจครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอบคุณทีมเพลงทุกๆคน คือการจะได้รางวัลสักรางวัลหนึ่งมาเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากตัวเราคนเดียวแต่ว่ามันเกิดจากทีมงานเบื้องหลังทุกๆคน แล้วก็ทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนเราให้มาถึงวันนี้ได้ขอบคุณมากๆจริงๆครับผม
ค่ะส่วนพี่โน่ซิงเกิลยอดฮิต
ครับ รักเธออยู่ดีครับ ขอบคุณทุกๆคนมากครับ
เป็นไงคะเพลงนี้มันโดนใจตรงไหนถึง
เพลงนี้มันเป็นความหมายแง่บวกครับ คือว่าเวลาที่เรารักใครสักคนหนึ่งไม่จำเป็นว่าเขาจะรักเรากลับไหม ขอแค่เราได้รักเขาก็พอแล้วครับ ก็ดีใจที่ ที่มีหลาย ๆ คนชื่นชอบครับ
แต่มีพี่บี้ด้วยพูดถึงพี่บี้นิดนึง
ใช่ครับ
เพลงเส้นตายครับผมเอาจับใจครับ
โอ้คือ คือต้องบอกว่าพี่ๆก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างศิลปินที่เรียกว่าเป็นศิลปินต้นแบบในด้านการทำงานของพวกเรานะฮะต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นพี่ที่แบบโอ้โหเรานับถือในการทำงานพี่เขามากๆแล้วก็ดีใจด้วยกับพี่บี้แล้วก็พี่บี้ก็แบบรู้ว่าพี่บี้ดีใจมากๆกับรางวัลนี้จริง ๆ ครับ
แต่ก็อยากบอกว่าครอบครัวเดอะสตาร์อบอุ่นมากเลยเนาะ
ครับผม
ครับ
จริงไหมคะพี่โน่อบอุ่นไหมคะ
ครับอบอุ่นครับ
ค่ะคืนนี้นอนหลับฝันดีเนาะ
ครับผม
สวัสดีกันด้วยนะครับขอบคุณครับ
ราตรีสวัสดิ์ครับ
ค่ะ
ครับผม
ข้างหลังด้วยข้างหลังด้วย